นี่คือหุบภาษาไทยที่ทรงพลัง และเต็มไปด้วยความสงสัยเหมาะเปิดคลิป YouTube ของคุณได้อย่างน่าดึงดูด สไตล์ลึกลับสั่นประสาทและกระตุ้นให้คนดูอยากฟังต่อจนจบครับชีมือลง คืนหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งลืมตาดูโลกโดยไม่มีเสียงร้อง ทุกคนคิดว่าเขาแค่เงียบ แต่หมอกลับพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะในดวงตาของเด็กคนนั้นมีบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดในโลกนี้ และเมื่อความเงียบเริ่มพูด ทุกคนในห้องก็ต้องเงียบตลอดกาล นี่คือเรื่องจริงจากโรงพยาบาลที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย อยากให้ผมช่วยเขียน hook แบบสั้นอีกเวอร์ชันไหมครับ เช่น 10 15 วินาทีแรกแบบจังหวะเร็วๆสำหรับเปิดคลิปสไตล์ YouTube Horror เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดในคืนฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังก้องเหนือหลังคาโรงพยาบาล แต่ในห้องคลอดกลับมีเพียงความเงียบ ไม่มีเสียงร้องแรกเกิด พยาบาลมองหน้ากันอย่างตื่นตระหนก หมอรีบอุ้มทารกขึ้นตรวจชีพจรทันที หัวใจเต้นปกติ ร่างกายอบอุ่น แต่ริมฝีปากนิ่งสนิทไม่มีเสียงแม้แต่น้อย แม่ของเด็กชายร้องไห้เรียกชื่อเขา หมอพยายามปลอบใจแต่ดวงตาของเขาเริ่มสั่นระริก บางอย่างไม่ถูกต้อง ภายในห้องมีลมเย็นพัดผ่านทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท หลอดไฟกระพริบแผ่วเบา เสียงเครื่องวัดชีพจรเริ่มดังถี่ผิดจังหวะ เด็กชายลืมตาขึ้น ดวงตาสีดำสนิท ไร้ประกายของทารกทั่วไป หมอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุถึงข้างใน อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างฉับพลัน กลิ่นเหล็กไม่ลอยมากับอากาศ เสียงบางอย่างเริ่มดังในหัวของหมอ ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงกระซิบที่มาจากความคิดของเด็ก ขอบคุณที่ปล่อยให้ข้าได้ออกมา มือเล็กๆของทารกขยับช้าๆ ปลายนิ้วแตะลงบนข้อมือของหมอ ภาพความทรงจำแล่นผ่านเข้ามาในหัว ภาพผู้หญิงในชุดขาว เลือดไหลจากดวงตา เสียงหัวเราะของเด็กหลายคนที่ไม่เห็นตัว หมอสะดุ้งถอยหลัง ทารกยังคงจ้องเขาอย่างเย็นชา แม่ของเด็กชายมองด้วยความกลัวปนสับสน ลูกฉัน เขาเป็นอะไรหรือคะ หมอไม่ตอบ เขาเพียงมองเด็กชายในอ้อมแขนพยาบาล ที่ตอนนี้กำลังยิ้ม ยิ้มโดยไม่มีเสียงหัวเราะใดๆ ในดวงตาคู่นั้น มีเงาของบางสิ่งที่กำลังตื่นขึ้นมาอีกครั้ง หมอถอยหลังชนโต๊ะเครื่องมือ เสียงโลหะกระทบพื้นดังแหลมจนทุกคนสะดุ้ง เด็กชายยังคงจ้องนิ่งราวกับรู้ดีว่าเขาทำให้คนอื่นกลัว ลมหายใจของหมอเริ่มถี่ เหงื่อเย็นไหลลงขมับแม้อากาศในห้องจะเย็นจัด พยาบาลอีกคนพยายามอุ้มเด็กกลับไปที่เตียงทารก แต่ในวินาทีนั้นเอง ไฟทั้งห้องดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ยังดังเป็นจังหวะคงที่ ท่ามกลางความเงียบมีเสียงกระซิบเล็กๆ ดังขึ้นใกล้หูของหมอ เสียงนั้นเหมือนเสียงเด็กแต่เต็มไปด้วยความเย็นชา ข้าเคยอยู่ตรงนี้นานแล้ว หมอหันขวับไปทางเสียงแต่ไม่เห็นใคร พยาบาลเริ่มร้องเรียกชื่อกันด้วยความตื่นตระหนก เมื่อไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง เด็กชายหายไปจากเตียง มีเพียงรอยมือเล็กๆ เต็มไปด้วยคราบเลือดบนผ้าขาว แม่ของเด็กชายกรีดร้องสุดเสียง เธอพยายามลุกจากเตียงทั้งที่ร่างกายยังอ่อนแรง หมอรีบเข้าไปห้ามแต่เมื่อเขาแตะไหล่เธอ เธอกลับหยุดนิ่งทันที สายตาเหม่อมองไปทางมุมห้อง ตรงนั้นเอง เด็กชายยืนอยู่ ในมือเล็กๆของเขามีตุ๊กตาผ้าเก่าๆ ที่ไม่มีใครจำได้ว่ามาจากไหน ตุ๊กตาตัวนั้นเปียกชุ่มและมีกลิ่นเหมือนดินเปียก เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มเดิมปรากฏอีกครั้ง แต่ในดวงตาคู่นั้นมีประกายของแสงสีแดงวาบผ่าน หมอรู้สึกแรงบีบที่ขมับเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบไว้ เสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นรอบห้อง ไม่ใช่เสียงเดียวแต่หลายเสียงซ้อนทับกัน พวกข้ากลับมาแล้ว แสงไฟกระพริบอีกครั้ง พยาบาลคนหนึ่งทรุดลงกับพื้นมือสั่น เธอเห็นเงาเล็กๆ หลายเงาวิ่งไปตามผนัง เงาเหล่านั้นมีรูปร่างคล้ายเด็ก แต่ไม่มีหน้าไม่มีเสียงหัวใจ แม่ของเด็กชายเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอยกมือไหว้สิ่งที่มองไม่เห็น ขอให้ลูกฉันปลอดภัยขอให้เขาเป็นแค่คนธรรมดาเถอะ เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้เธอ ยื่นมือแตะหน้าท้องของแม่ แล้วพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน แม่ไม่ต้องกลัวข้าจำแม่ได้ น้ำตาของแม่หยุดไหลในทันที แต่สายตาเธอเริ่มเลื่อนลอย ปากสั่นเหมือนอยากพูดอะไรแต่ไม่มีเสียง หมอพยายามจะขยับเข้าไปช่วย แต่ขาของเขากลับขยับไม่ได้ เหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับพื้น อุณหภูมิในห้องลดต่ำลงจนลมหายใจกลายเป็นไอ เครื่องมือทุกชิ้นเริ่มสั่นเล็กน้อย เสียงกระจกแตกร้าวดังมาจากมุมห้อง หมอหันไปเห็นเงาของเด็กชายสะท้อนอยู่ในกระจก แต่ภาพในกระจกไม่เหมือนเด็กที่ยืนอยู่ตรงหน้า ในนั้นคือร่างของเด็กหลายคนซ้อนทับกัน บางคนหัวเอียงบางคนไม่มีตาบางคนร้องไห้เลือด เสียงหัวเราะในกระจกดังกว่าภายนอก จนกระจกแตกละเอียด เศษกระจกปลิวกระจายเป็นประกายแสง เด็กชายหันกลับมามองหมออีกครั้ง หมอ ข้าจำท่านได้ หมอเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรง จำ ข้า ใช่ เด็กชายพูดเสียงเรียบคืนที่ไฟไหม้ ท่านอยู่ตรงนั้น หมอเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง ภาพความทรงจำที่เขาพยายามลืมผุดขึ้นมาในหัว โรงพยาบาลเก่าในชนบท เสียงเด็กๆร้องขอความช่วยเหลือ เปลวไฟลุกโชน และเสียงของเด็กคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ช่วยออกมาในคืนนั้น ตอนนี้เสียงนั้นกลับมาอีกครั้งในร่างของทารกตรงหน้า หมอทรุดลงคุกเข่ากับพื้น มือสั่นเทาเหมือนร่างกายสูญเสียเรี่ยวแรงทั้งหมด เสียงเต้นของหัวใจดังอยู่ในหูอย่างบ้าคลั่ง ภาพในความทรงจำย้อนกลับมาชัดเจนราวกับเกิดขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟในคืนนั้นเผาไหม้ทุกอย่างในโรงพยาบาลเก่า กลิ่นไหม้ของผิวหนังและผ้าไหม้คละคลุ้งไปทั่ว เสียงร้องของเด็กๆดังระงมในความมืด แต่เขาวิ่งหนีออกมา เขาทิ้งพวกเด็กไว้ เสียงหนึ่งยังคงตามหลังมาในความมืด เสียงเล็กๆที่เรียกชื่อเขา หมอ ช่วยด้วย แต่เขาไม่หันกลับไป เขาวิ่งออกจากอาคารโดยไม่เหลียวหลัง และหลังจากนั้นโรงพยาบาลแห่งนั้นก็หายไปในเปลวไฟ เมื่อหมอกลับมามองเด็กชายตรงหน้า หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบระเบิด ดวงตาเล็กๆนั้นมองตรงมาที่เขา สะท้อนเปลวไฟที่ไม่มีอยู่ในห้องนี้ ข้าอยู่ในไฟนั้น เด็กชายพูดเสียงเรียบ ข้าเห็นท่านหนีไป เสียงของเด็กชายดังขึ้นโดยไม่ต้องขยับปาก ราวกับแทรกเข้ามาในสมองโดยตรง หมอปิดหูแน่นแต่เสียงนั้นยังคงอยู่ ดังขึ้นเรื่อยๆ ข้าไม่ลืม ข้าไม่เคยนอนหลับ ข้ารอวันกลับมา หมอเริ่มร้องขอความเมตตาเสียงสั่นเครือ ฉันไม่ตั้งใจฉันช่วยไม่ทันจริงๆ เด็กชายยื่นมือออกมา นิ้วเล็กๆชี้ไปยังหน้าอกของหมอ ทันใดนั้นแสงสีแดงวาบออกมาจากปลายนิ้ว หมอรู้สึกเหมือนมีของแหลมคมแทงเข้าไปในหัวใจ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังสะท้อนรอบห้อง ทุกเงาบนผนังเริ่มเคลื่อนไหว รอยเลือดที่พื้นค่อยๆรวมตัวเป็นวงกลม กลางวงปรากฏสัญลักษณ์โบราณที่ไม่มีใครเคยเห็น แสงจากเพดานห้องกระพริบถี่จนแทบมองไม่เห็นภาพ พยาบาลที่เหลือกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอหายไปในทันที ปากของเธอขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา เธอจับคอเหมือนมีบางอย่างปิดกั้นลมหายใจ เลือดเริ่มไหลออกจากหูของเธออย่างช้าๆ แม่ของเด็กชายยังคงนิ่ง เหมือนถูกสะกดให้จ้องอยู่ที่ลูกของตน เด็กชายหันไปหาเธออีกครั้ง แม่จำข้าได้ไหม เสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนเด็กธรรมดา แต่ในดวงตาคู่นั้นกลับไม่มีความอบอุ่นใดๆ หญิงสาวพยักหน้าช้าๆ รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นบนใบหน้า ลูกแม่ แม่อยู่ตรงนี้ เด็กชายเอื้อมมือไปแตะแก้มเธอเบาๆ ผิวของเธอเริ่มซีดลงทันตา เส้นเลือดใต้ผิวเปลี่ยนเป็นสีดำ ดวงตาเริ่มมืดลง แต่เธอยังคงยิ้ม หมอพยายามลุกขึ้นแต่ล้มลงอีกครั้ง แรงดึงบางอย่างฉุดเขาให้คุกเข่าลงตรงกลางวงเลือด เสียงกระซิบดังรอบตัวเขา เธอเคยให้คำสัญญา เธอจะไม่ทิ้งเราไว้ แต่เธอนี้ เลือดเริ่มเคลื่อนไหวรอบขาเขาเหมือนสิ่งมีชีวิต ไหลล้วนเป็นวงแหวนรัดแน่น หมอพยายามดิ้นแต่ไม่ขยับได้ ดวงตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นมือเล็กๆ หลายคู่โผล่ขึ้นจากพื้นเลือด พวกมันจับขาเขาไว้แน่น เย็นเฉียบและเหนียวเหมือนโคลนตาย ไม่ ไม่ เสียงหมอร้องดังลั่นแต่กลับไม่มีใครได้ยิน เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว ทุกย่างก้าวทิ้งรอยเท้าเป็นคราบเลือดบนพื้น คืนนี้ข้าจะพาท่านกลับไปที่นั่น หมอร้องไห้ออกมาเสียงสะอื้นสั่น ข้า ขอร้องอย่าทำเลยข้าจะทำทุกอย่างขอแค่ให้พวกเจ้าไป เด็กชายหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยน จากเด็กชายกลายเป็นร่างที่ไหม้เกรียม ผิวแตกออกเป็นเส้นสีดำควันพวยพุ่งออกจากแผล ที่นั่น พวกเรายังรอท่านอยู่ หมอเริ่มกรีดร้องอีกครั้ง จนเสียงของเขาแผ่วหายไปในความมืดที่กำลังกลืนกิน ห้องทั้งห้อง ไฟดับอีกครั้ง เสียงเครื่องมือหยุดลงทั้งหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นครั้งสุดท้ายของหมอ และเสียงกระซิบเบาๆของเด็กชายที่ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ คราวนี้ ท่านจะไม่หนีอีกแล้ว เสียงหัวใจเต้นสุดท้ายนั้นค่อยๆจางหาย เหลือไว้เพียงความเงียบที่หนักอึ้งจนรู้สึกได้ถึงแรงกดทับในอากาศ ลมหายใจสุดท้ายของหมอขาดหายไปในห้องที่มืดสนิท เมื่อแสงไฟกลับมาวูบอีกครั้ง ร่างของหมอไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงเสื้อกาวขาวเปื้อนเลือดที่ตกอยู่บนพื้น แม่ของเด็กชายยังคงนั่งนิ่งบนเตียง ในอ้อมแขนของเธอคือเด็กชายที่ตอนนี้ดูเหมือนกลับมาเป็นทารกธรรมดา หลับตาพริ้มเหมือนเด็กแรกเกิดทั่วไป พยาบาลที่รอดเพียงคนเดียวค่อยๆลุกขึ้น มือเธอสั่นจนแทบจับอะไรไม่ได้ เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เตียง คุณผู้หญิง เราต้องออกไปจากที่นี่ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าที่ซีดราวกับขี้เถ้า เขาไม่ให้ไป พยาบาลหยุดนิ่งทันที หมายความว่ายังไงคะ หญิงสาวก็มองลูกในอ้อมแขน เขาบอกว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน ตลอดไป พยาบาลเริ่มถอยหลังอย่างช้าๆ แต่ประตูห้องกลับปิดสนิท โดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงคล้ายลมหายใจของเด็กหลายคนดังแผ่วเบาในทุกมุมห้อง ผ้าม่านสีขาวเริ่มขยับเองเหมือนมีลมพัด แต่ไม่มีช่องลมไม่มีหน้าต่างเปิด กลิ่นไม่กลับมาอีกครั้ง กลิ่นเดียวกับที่หมอเคยได้กลิ่นก่อนตาย พยาบาลหันไปมองเตียงอีกครั้ง เด็กชายลืมตาขึ้นอีกหน คราวนี้ดวงตาทั้งคู่เป็นสีดำสนิท ไม่มีตาดำไม่มีแสงสะท้อน เธอก้าวถอยหลังชนผนัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เด็กชายเริ่มพูดโดยไม่ขยับปาก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเด็ก แต่เป็นเสียงหลายเสียงซ้อนกันเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ เธอได้ยินพวกเราหรือยัง พยาบาลเริ่มร้องไห้ อย่า อย่าทำฉันเลยฉันไม่รู้อะไรเลย เสียงในหัวของเธอตอบกลับทันที ทุกคนที่เห็นต้องอยู่ แสงไฟดับอีกครั้ง เสียงของพยาบาลขาดหายไปกลางอากาศ เมื่อแสงกลับมาอีกครั้ง ห้องทั้งห้องเงียบสนิทบนพื้นข้างเตียงมีเสื้อพยาบาลเปื้อนเลือดวางอยู่ ไม่มีร่างไม่มีเสียงไม่มีลมหายใจ หญิงสาวยังคงอุ้มลูกไว้แน่น สายตาของเธอเหม่อไปยังมุมห้อง ที่มุมหนึ่งของผนังมีเงาดำรูปร่างคล้ายเด็กหลายคนยืนเรียงกัน พวกเขาไม่เคลื่อนไหว แต่ทุกเงามีดวงตาสีแดงเรืองแสง หญิงสาวกระซิบเบาๆ ฉันจะอยู่กับเขา ฉันสัญญา เด็กชายในอ้อมแขนของเธอขยับเล็กน้อย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในห้อง จากนั้นไฟทุกดวงดับพร้อมกัน ทั้งโรงพยาบาลจมอยู่ในความมืด เสียงเครื่องมือทางการแพทย์หยุดทำงานทั้งหมด คนในตึกอีกชั้นเริ่มได้ยินเสียงประหลาด เสียงร้องของเด็ก เสียงหัวเราะสั้นๆ เสียงฝีเท้าเล็กๆ วิ่งอยู่บนพื้น ยามรักษาความปลอดภัยที่อยู่หน้าตึกเริ่มรู้สึกถึงความเย็นแปลกๆ เขาเดินเข้ามาเปิดไฟแต่ไฟไม่ติด เสียงตามสายในตึกเริ่มดังขึ้นเอง เสียงนั้นแหลมเล็กเหมือนเด็กกำลังพูด คุณหมอกลับมาแล้ว ยามหันไปมองตามเสียง เห็นเงาของคนในเสื้อกาวเปื้อนเลือดยืนอยู่ปลายทางเดิน มือของคนนั้นถือไฟฉาย แต่แสงจากไฟฉายส่องไปข้างหน้าแล้วไม่สะท้อนกลับ เหมือนถูกกลืนโดยความมืด คุณหมอ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าแผ่วเบาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาถอยหลังช้าๆ แต่ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบคว้าข้อมือเขาไว้ ยามร้องลั่นแต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในความมืด ในเช้าวันต่อมา ตำรวจมาถึงโรงพยาบาล ไฟทั้งระบบกลับมาใช้งานได้ปกติ แต่ในห้องคลอดไม่มีใครอยู่ ไม่มีหมอไม่มีพยาบาลไม่มีแม่ไม่มีเด็ก เหลือเพียงคราบเลือดรูปวงกลมอยู่กลางพื้น และตุ๊กตาผ้าเก่าๆตัวหนึ่งวางอยู่ตรงกลาง เปียกชื้นและเย็นเหมือนเพิ่งถูกนำออกมาจากดิน มีป้ายชื่อเด็กติดอยู่ที่แขนตุ๊กตา ชื่อเดียวกับเด็กที่เกิดเมื่อคืน กฤติเดช และใต้ชื่อมีลายมือขีดเขียนเพิ่มขึ้นมาใหม่ เป็นตัวหนังสือสีแดงสั่นๆว่าข้ากลับมาแล้ว แต่ยังไม่หมดทุกคน เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนเงียบอยู่กลางห้องคลอด แสงไฟสลัวกระทบผนังสีขาวซีดที่เต็มไปด้วยรอยนิ้วมือเปื้อนเลือด กลิ่นสนิมจากเลือดผสมกับกลิ่นยาแรงจนแทบหายใจไม่ออก ร้อยเวรผู้มากประสบการณ์ชื่อสารวัตรพงษ์ก้มลงตรวจดูตุ๊กตาผ้าเก่าๆตรงกลางพื้น เนื้อผ้าเย็นเฉียบเหมือนแช่น้ำแข็ง เขาใช้ปลายปากกายกแขนตุ๊กตาขึ้น ใต้แขนมีคราบน้ำตาแห้งเกาะเป็นคราบขาว และตัวอักษรสีแดงที่เขาเพิ่งเห็นเมื่อครู่กลับเริ่มไหลเหมือนเลือดสด สารวัตรขมวดคิ้วหมอที่อยู่เวรเมื่อคืนหายไปทั้งหมด เจ้าหน้าที่พยาบาลที่รอดชีวิตคนเดียวพยักหน้า น้ำเสียงของเธอสั่นจนแทบพูดไม่ออก ใช่ค่ะ ฉันได้ยินเสียงเด็กร้องตอนตี 2จากนั้นไฟก็ดับ เธอกลืนน้ำลาย พอไฟติดอีกที ทุกคนก็หายไป สารวัตรเดินวนรอบห้อง รองเท้าของเขาย่ำลงบนเลือดที่ยังไม่แห้งดี เสียงแฉะเบาๆดังขึ้นในแต่ละก้าว เขาเงยหน้ามองเพดาน เห็นกล้องวงจรปิดห้อยอยู่แต่สายไฟถูกดึงขาด ปลายสายไหม้ดำเหมือนถูกเผา เขาเรียกตำรวจอีกคนให้ตรวจกล่องบันทึกภาพ แต่เมื่อเปิดดูภาพสุดท้ายคือภาพของหมอในชุดกาวกำลังหันมามองกล้องตรงๆ ใบหน้าของหมอเต็มไปด้วยเงา และดวงตาเป็นสีแดง จากนั้นจอก็ดับสนิท เสียงสัญญาณไฟฟ้าดังจี๊ดในห้องจนเจ้าหน้าที่ต้องรีบถอยออก สารวัตรยืนเงียบอยู่นานก่อนเอ่ยเบาๆ เรียกทีมสืบสวนมาทั้งหมดตรวจให้ทั่วตึก พวกเขาเริ่มเดินตรวจห้องอื่นๆทีละห้อง ไฟในโถงกระพริบถี่จนทุกคนเริ่มรู้สึกคลื่นไส้ เสียงฝีเท้าในรองเท้าบูตอดังสะท้อนยาวในทางเดิน แต่ในบางช่วงมีเสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งตามหลัง เสียงเบาๆของเท้าเล็กๆที่เดินอยู่ใกล้เหลือเกิน สารวัตรหยุดเดินหันกลับไปทันที ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง แต่ไฟตรงปลายทางเดินดับลงอย่างช้าๆ เหมือนมีบางอย่างผ่านไป เสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังขึ้นในความมืด หัวใจของทุกคนเต้นแรงจนได้ยินในความเงียบ ตำรวจคนหนึ่งยกไฟฉายส่องไปข้างหน้า ลำแสงสะท้อนกับบางสิ่งบนพื้น ตุ๊กตาผ้า อีกตัวหนึ่ง เหมือนกับตัวที่อยู่ในห้องคลอด สารวัตรเดินเข้าไปใกล้ แต่ทันทีที่ไฟฉายส่องโดนหน้าตุ๊กตา เขากลับเห็นว่าในดวงตาของมันมีแสงสีแดงวาบขึ้น ตุ๊กตาล้มลงเองช้าๆ และมีเสียงกระซิบดังออกมาจากปากที่เย็บด้วยด้าย ไม่หมด ยังมีอีก เจ้าหน้าที่สองคนร้องออกมาแล้ววิ่งหนี ไฟในโถงระเบิดทีละดวงเสียงแตกดังสะท้อนไปทั่ว ประกายไฟตกกระทบผนังเป็นรอยไหม้รูปมือเล็กๆ สารวัตรพงษ์ยืนแข็งอยู่กับที่ เขาเห็นเงาของเด็กวิ่งผ่านผนังด้านใน เหมือนภาพสะท้อนของสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เบอร์ที่โทรเข้ามาคือเบอร์ของหมอวิทยา หมอที่หายตัวไปเมื่อคืน เขากดรับโดยไม่ลังเล หมอวิทยา หมออยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆฝั่งตรงข้าม ตามด้วยเสียงเด็กพูดช้าๆชัดทุกคำ สารวัตร คืนนี้อย่าทิ้งพวกเราไว้ เสียงหัวเราะแหลมเล็กดังตามมา แล้วสายก็ตัดขาดทันที โทรศัพท์ในมือของสารวัตรดับสนิท หน้าจอร้อนจัดจนเขาต้องปล่อยตกพื้น ทันใดนั้นไฟทั้งชั้นดับอีกครั้ง มีแสงสลัวเพียงจากไฟฉุกเฉินสีแดงที่กระพริบเป็นจังหวะ ในจังหวะแสงนั้นเขาเห็นบางสิ่งปรากฏอยู่ข้างหน้า เด็กหลายคนในชุดผู้ป่วยยืนเรียงกันเงียบๆ ตาทุกคู่จ้องมาที่เขา ไม่มีใครขยับไม่มีเสียงใดออกจากปาก แต่ในความเงียบ เสียงหัวใจของสารวัตรเริ่มสั่น ภาพของเด็กชายกฤติเดชอยู่ตรงกลางแถว ในมือของเขายังถือตุ๊กตาผ้าตัวเดิมบนหน้าอกของเด็กมีป้ายชื่อใหม่ห้อยอยู่ ป้ายที่เขียนด้วยเลือดสดๆว่า มวิทยา สารวัตรหายใจติดขัด เขายกปืนขึ้นช้าๆแต่มือสั่นเกินควบคุม เด็กชายยิ้ม ไม่ต้องกลัว ถึงเวลาท่านแล้ว เงาทั้งหมดพุ่งเข้าหาเขาในคราวเดียว เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งครั้งแล้ว ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ ไฟทั้งตึกติดขึ้นอีกครั้งในเช้าวันต่อมา ไม่มีใครอยู่ในชั้นนั้น บนพื้นมีเพียงคราบเลือดขนาดใหญ่ที่ลากยาวไปจนถึงห้องคลอด และตรงกลางวงนั้น ตุ๊กตาผ้าสองตัวนั่งพิงกัน หนึ่งตัวมีป้ายชื่อกฤติเดช อีกตัวมีป้ายชื่อใหม่เขียนด้วยหมึกซีจาง พง ข้างๆตุ๊กตาทั้งสองมีภาพเด็กหลายคนวางเรียงอยู่ในกรอบไม้เก่า ทุกคนในภาพคือเด็กที่ตายในเหตุไฟไหม้โรงพยาบาลเมื่อ10 ปีก่อน และในมุมของภาพนั้น มีเงาเลือนรางของผู้ชายในชุดกาวขาวยืนอยู่ เงานั้นยิ้ม ก่อนที่ภาพจะค่อยๆซีดลงเหลือเพียงพื้นผ้าขาวว่างเปล่าในกรอบเดียวกัน หลายวันผ่านไปหลังเหตุการณ์นั้น โรงพยาบาลถูกสั่งปิดอย่างถาวร ป้ายชื่อถูกรื้อออกเหล็กเป็นสนิมจากความชื้นและฝนที่ตกไม่หยุดหลายวัน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ตึกอีก แต่ทุกคืนมีคนในละแวกนั้นได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆลอยมากับลม บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้คล้ายเสียงขอความช่วยเหลือ จนผู้คนเริ่มเรียกสถานที่แห่งนั้นว่าโรงพยาบาลเงียบ เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบภายหลังพบสิ่งประหลาดบนผนังห้องคลอดมีรอยมือเล็กๆปรากฏขึ้นทีละชั้น เหมือนมีเด็กนับสิบปีนขึ้นจากพื้นไปจนถึงเพดาน และตรงกลางห้องมีตุ๊กตาผ้าสองตัววางพิงกันเหมือนเดิม แต่คราวนี้มีตัวที่สามปรากฏขึ้นระหว่างกลาง ไม่มีชื่อไม่มีสี มีเพียงด้ายแดงที่เย็บรอบปากแน่น และกลิ่นดินชื้นเหมือนเพิ่งขุดขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่คนที่ย้ายตุ๊กตาออกจากห้องก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บันทึกการสืบสวนหยุดอยู่เพียงเท่านั้น ไม่มีรายงานเพิ่มเติมไม่มีใครกลับไปที่นั่นอีก หลายปีต่อมาโรงพยาบาลกลายเป็นตึกว่างเปล่าที่ถูกเถาวัลย์คลุมจนแทบมองไม่เห็นทางเข้า แต่ในคืนฝนตกหนัก หากใครขับรถผ่านถนนเส้นนั้นและมองเข้าไปในเงาตึก จะเห็นแสงไฟในห้องคลอดติดสว่างขึ้นวูบหนึ่ง และเงาของเด็กเล็กคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ในมือของเขายังถือตุ๊กตาผ้าเก่าๆเอาไว้แน่น ดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงสีแดงออกมาในความมืด พร้อมเสียงกระซิบเบาๆที่ลอยมากับสายฝน อย่าทิ้งพวกเราไว้ อีกเลย